สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV นะครับมันไม่มีไม่มีความพอดีนะครับถ้าคุณดูบางประเทศนะครับบางประเทศก็มีท่าทีของภาครัฐที่ ไม่เป็นห่วงเลยกับการเกิดขึ้นของสภาวะโลกร้อนนะครับปฏิเสธทุกเรื่องที่เกี่ยวกับ การที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะฮะการที่มีการปล่อยก๊าซอย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งทำให้ ภูมิอากาศในโลกนั้นเปลี่ยนไปนะครับถ้าจะสรุปง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างถึงผู้อำนวยการหน่วยงานซึ่งมีชื่อว่า Environment Protection Agency นะครับหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับคนที่มาเป็นผู้บริหารคนใหม่ที่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งเข้ามาคนนี้มีชื่อว่าสกอตต์ พรูอิต สกอตต์ พรูอิตเคยเป็นอัยการที่ดำเนินคดีฟ้องกับหน่วยงาน EPA ถึง สิบสี่ คดีด้วยกันปรากฏว่าสกอตต์ พรูอิตล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์สื่อ ซี เอ็น บี ซี และเว็บข่าว The Guardian นะครับผมอย่างที่ผมบอกมันไม่มีความพอดีฮะบางรัฐบาลก็กลัวเหลือเกินกับเรื่อง global warming นะฮะจะสร้างโรงไฟฟ้าสักทีก็สร้างไม่ได้สักทีกลัวนู่นกลัวนี่แต่บางรัฐบาลก็ไม่กลัวเอาเหลือเกินจนถึงขั้นที่ คนที่เป็นผู้อำนวยการหน่วยงานปกป้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้สัมภาษณ์ สื่อในสหรัฐนะฮะช่อง ซี เอ็น บี ซี ว่าตกลงแล้วเนี่ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ซี โอ ทู เนี่ยที่ปล่อยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ ไม่ได้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ มีก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นไม่ได้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ มีปัญหา global warming นะฮะวันนี้ผมพยายามชี้เห็นว่ามันไม่ค่อยมีความพอดีคืออย่างรัฐบาลในสหรัฐเนี่ยจะสร้างท่อก๊าซ ผ่านย่านที่เป็นของชนเผ่าอินเดียนแดงเดิมก็ไม่สนนะโดนัลด์ทรัมป์ก็จัดเต็ม นะฮะจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอย่างในอเมริกาไม่ต้องห่วงสร้างได้แน่ไม่กลัวทั้งม็อบมีเส้นและม็อบไม่มีเส้นไม่กลัวแม้กระทั่งต่อให้มีการปล่อย ซี โอ ทู ขึ้นไปแล้วก็ โลกมันร้อนขึ้นหรือภูมิอากาศของโลกมันแปรปรวนเนี่ยมีก๊าซเรือนกระจกมากขึ้น ในมุมมองของรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์คือช่างหัวมันไม่ต้องสนใจคราวนี้ผมไม่ได้มองถึงขั้นนั้นผมไม่ได้มองสุดโต่งไปถึงขั้นทรัมป์แต่ผมพยายามจะชี้ให้เห็นว่าบางทีมันไม่มีความพอดีเลย มันไม่มีความพอดีเลยก็คือบางประเทศเนี่ยจะสร้างโรงไฟฟ้าหรือจะสร้างท่อก๊าซจะทำอะไรก็ทำได้มีหน่วยงานที่ต้องปกป้องสิ่งแวดล้อมแต่ถึงเวลาก็ไม่เลือกที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมเลย นะครับอย่างนี้มันก็สุดโต่งเกินไปในกรณีของประเทศไทยมันก็สุดโต่งเกินไปอีกแบบ ในกรณีของประเทศไทยมันสุดโต่งเกินไปอีกแบบจนถึงขั้นที่ในวันนี้แผนพลังงานแห่งชาติเนี่ยมันไม่ไม่สามารถได้รับการผลักดันให้เดินหน้าต่อไปได้ และมันกลายไปเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนนั่งจัดรายการเชิงคอมเมนทารีอย่างนี้ที่ต้องมานั่งบอกประชาชนคนไทยว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยมันมันกำลังเปิดใหม่ในหลายๆประเทศ พอผมพูดทั้งหมดนี้ออกไปมันมันฟังดูเหมือนว่าผมไปแต่งเรื่องขึ้นมา มันไม่ใช่แต่ว่าความที่ถ้าคุณดูการรายงานข่าวเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าถ่านหินในสื่อกระแสหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ข่าวต่างๆบนหน้าหนังสือพิมพ์หรือโดยเฉพาะยิ่งข้อมูลที่คุณได้รับฟังจากองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยมันกลายเป็นว่าวันนี้ในโลกใบนี้ของเราไม่มีโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกแล้วเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงขาลงมันอาจจะอยู่ในช่วงขาลงในบางประเทศก็จริง ในประเทศที่มีโรงไฟฟ้าถ่านหินเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เป็นประเทศที่หันไปทำพลังงานนิวเคลียร์ หรือบางทีพลังงานนิวเคลียร์อยู่ในช่วงขาลงสำหรับบางประเทศ ที่หันไปใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นประเทศที่มีพลังงานนิวเคลียร์อยู่แล้วสังเกตไหมฮะว่ามันอยู่ในช่วงขาลงสำหรับประเทศ ที่มีของพวกนี้อยู่แล้วทั้งนั้นส่วนประเทศที่ไม่ค่อยมีเนี่ย มันจำเป็นต้องมีบ้างหรือไม่คราวนี้คนที่ยังติดตามเรื่องนี้และยังไม่ยอมถอยเนี่ยนะครับแล้วผมปรบมือให้กับอาจารย์มนูญสิริวัลในในประเด็นนี้อาจารย์มนูญเขายังเขียนใน Facebook ต่อและอาจารย์มนูญเขาก็เขียนในรอบล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าว่าในกรณีของการให้ข้อมูลในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีข้อมูลที่ส่งต่อกันและมีการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลอย่างอย่างดูเหมือนว่ามีความน่าเชื่อถือเหมือนกับว่าโลกปัจจุบันนั้นไม่มีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกันแล้วและโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีอยู่ก็มีแต่จะปิดตัวไปโดยได้ยกตัวอย่างประเทศต่างๆที่มีการปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินกันอย่างมากมายทั้งในปัจจุบันและในอนาคต นะฮะชื่ออาจารย์มนูญก็เขียนบอกว่าอย่างในสหรัฐอเมริกาก็มีการยกตัวอย่างถึงว่าปี สองพันสิบหก เนี่ยปิดอยู่ สี่สิบเอ็ด โรงอังกฤษจะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมดภายในปี สองพันยี่สิบห้า หรือนี่อีก แปด ปีข้างหน้าฝรั่งเศสจะปิดทั้งหมดภายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือภายใน หก ปี ก่อนหน้าอังกฤษ สอง ปีอะไรเงี้ยเนเธอร์แลนด์ก็ลงมติในสภาจะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินอาจารย์มนูญเขาพยายามจะบอกว่ามีข่าวส่งต่อกันดังกล่าวทำให้ประชาชนทั่วไปที่บริโภคข่าวจากโซเชียลมีเดีย ที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานหรือมีความรู้ความสนใจในเรื่องพลังงานเป็นพิเศษ และไม่ไม่ประสงค์จะค้นหาความจริงในเชิงลึกต่อไปเมื่ออ่านแล้วย่อมมีความโน้มเอียงที่จะเชื่อตามข่าวที่ส่งต่อกันมา ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ความผิดแต่อย่างใดเพราะข่าวที่ส่งมานั้นก็เป็นข่าวจริงไม่ใช่ข่าวที่เสกสรรปั้นแต่งขึ้นเพียงแต่ว่าในในเรื่องของพลังงานนั้นอาจารย์มนูญเขียนว่ามันมีความจริงที่เราต้องเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นเพราะการที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง จะมีนโยบายด้านพลังงานเป็นอย่างใดนั้นผู้กำหนดนโยบายพลังงานจะต้องดูสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานของประเทศและวางแผนพลังงานให้สอดคล้องกับบริบทด้านพลังงานของประเทศนั้นๆ ไปที่กราฟิกนะครับอาจารย์มนูญได้เขียนว่าอย่างนี้ ยกตัวอย่างอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย เคยใช้ถ่านหินเป็นพลังงานหลักในการผลิตไฟฟ้าแต่ต่อมาได้ค้นพบ shale gas ในปริมาณมากมายมหาศาลจนทำให้การผลิตไฟฟ้าด้วยก๊าซมีมูลค่าถูกกว่าถ่านหินก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเหตุเป็นผลทางเศรษฐศาสตร์ที่สหรัฐจะหันมาใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้นและไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะเก็บโรงไฟฟ้าเก่าๆที่ใกล้จะหมดอายุ ไว้อีกต่อไปอาจารย์เขียนต่อนะครับในกราฟิกหน้าที่สองว่า ในในกรณีของอังกฤษและฝรั่งเศสที่ปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน ไปเนี่ยซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาหันไปพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์มากขึ้น โดยฝรั่งเศสนั้นพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์สูงถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อังกฤษเองก็เพิ่งตัดสินใจให้จีนและฝรั่งเศสมาช่วยลงทุนสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งใหม่ในอังกฤษเมื่อเร็วๆนี้ ผมอธิบายต่อนิดนึงเสริมเข้าไปอาจารย์อาจารย์เขาพยายามจะบอกว่าประเทศที่เขากำลังปฏิเสธถ่านหินส่วนใหญ่และเป็นประเทศที่หันไปใช้นิวเคลียร์หรือหันไปใช้ shale gas ซึ่งผมถามต่อแล้วกันสำหรับคนที่ไม่เอาถ่านหินในเมืองไทย คุณเอานิวเคลียร์คุณเอา shale gas ไหมถึงเวลาคุณก็ไม่เอาหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะยกตัวอย่างประเทศอื่นแล้วก็บอกว่าเขาไม่ใช้ถ่านหินคุณดูสิฮะเขาใช้อะไรผมอธิบายต่อจากที่อาจารย์เขาเขียนไปดูกราฟิกหน้าที่สามหน้าเต็มๆนี้อาจารย์มนูญบอกว่าในกรณีของจีนที่บอกว่ายกเลิกการสร้างโรงไฟฟ้าไปแล้วหนึ่งร้อยสามแห่งแต่ถ้าเข้าไปดูรายละเอียดในเนื้อข่าวก็จะพบว่าเป็นรายงานข่าวจากกลุ่ม Greenpeace ซึ่งมีจุดยืนต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินอย่างหัวชนฝา แต่ในเนื้อข่าวก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการยกเลิกนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการคงกำลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินไม่ให้สูงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิกะวัตต์ในปี สองพันยี่สิบ โดยจีนยังคงมีโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่ในระบบต่อไปและจะยังสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ที่มีเทคโนโลยีสูงเพิ่มขึ้น เอาจริงๆอาจารย์มนูญเขาบอกว่าล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วจีนได้ได้เปิดโรงไฟฟ้าถ่านหิน แห่งใหม่มูลค่า สองจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยประมาณ แปดหมื่นห้าร้อย ล้านบาทกำลังการผลิตอีก หนึ่งพัน เมกะวัตต์ที่เมืองเวนโจมณฑลเซเจียง นะครับซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดแบบ ultra supercritical เหมือนกับที่ตอนแรกจะมีแผนงานที่จะใช้ที่โรงไฟฟ้าที่กระบี่ นอกจากนี้ยังมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จะถูกสร้างขึ้นอีกมากในระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบแปด เช่น ฟังดีๆนะฮะในเยอรมัน สิบเอ็ด แห่งในตุรกี สิบเอ็ด แห่งในญี่ปุ่น ยี่สิบห้า แห่ง ในเกาหลีใต้ เจ็ด แห่งในมาเลเซีย ห้า แห่งรวมกันแล้วประมาณ หกสิบ โรงทั่วโลก ผมไม่ได้บอกว่าประเทศต่างๆเหล่านี้ที่เขามีทางเลือกอื่นที่ถูกกว่าและมีเทคโนโลยีที่สูงกว่าเขาไม่ควรจะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินถ้าบางประเทศเขาพร้อมทำ shale gas ถ้าบางประเทศเขาพร้อมทำนิวเคลียร์และเขาจะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินอันนี้น่าปรบมือให้ เพราะว่ามีเทคโนโลยีอื่นที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้สะอาดกว่าและถูกกว่า แต่ว่าประเทศไทยไม่เคยวันนี้ยังไม่และในอนาคตในอันใกล้ก็จะยังไม่อยู่ในสถานะ ที่ สามารถ ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าเกิดจะเอาเยี่ยงอย่างประเทศอื่นที่เขาปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินกันเนี่ย ประเทศไทยก็ต้องเอาเยี่ยงอย่างให้มันให้มันสุดให้มันสุดตามที่เขาทำกัน ประเทศต่างๆที่เขาหันไปใช้ shale gas หรือเขาหันไปใช้นิวเคลียร์เขาปิดถ่านหินเขาทำได้ ถามว่าประชาชนฝ่ายที่ไม่เอาถ่านหินเอาจริงๆถ้าหันไปทำแบบที่อเมริกาทำหรือฝรั่งเศสทำเอาจริงป่ะ คุณจะปล่อยให้ภาครัฐลงทุนแล้วก็ทำโครงการโรงไฟฟ้าในลักษณะนั้นแล้วไม่เอาถ่านหินหรือเปล่า ประเทศไทยไม่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ไม่มีความพร้อมในสังคมโดยรวม ที่จะยอมรับยอมรับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ในวันนี้ นะกระแสต่อต้านถ่านหินถ้าคุณคิดว่าเยอะนะกระแสต่อต้านนิวเคลียร์มันแรงกว่านั้นไม่รู้เป็นร้อยเท่า นะฮะ shale gas แบบสหรัฐเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินน้อยลงเอาไหม แล้วบอกว่าจีนบอกว่าใครบอกว่าจีนขนาดจีนยังปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินจีนเขาสร้างใหม่เพิ่มเขาแค่สร้างเพิ่มในอัตราที่น้อยกว่าเดิมเพราะว่าจีนเขามีโรงไฟฟ้าถ่านหินเยอะอยู่แล้วอเมริกาเนี่ยในช่วงก่อนทรัมป์เนี่ยลดจำนวนโรงไฟฟ้าถ่านหินก็จริง แต่ที่ลดลงไปเพราะว่าเขามีเยอะอยู่แล้ว ก็เหมือนกับวันนี้เยอรมันกับฝรั่งเศสก็มีแรงกดดันให้ลดการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่มันมีแรงกดดันอย่างนั้นในญี่ปุ่นด้วย เหตุผลที่มีแรงกดดันอย่างนั้นเพราะว่าความมั่นคงด้านพลังงานมันมีแล้ว เขามีอยู่แล้วเขาเลยต้องลดพูดง่ายๆอย่างที่ผมบอกเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่ผมพูดมันกลายเป็นแผ่นเสียงตกร่อง แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินพูดมันก็กลายเป็นแผ่นเสียงตกร่องเหมือนกันเอาจริงๆทั้งสองฝ่ายนี้คุยกันไม่รู้เรื่องหรอก เอาจริงๆมันเป็นหน้าที่ของภาครัฐ ที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยให้มันรู้เรื่อง แล้วก็สร้างไปซะให้เรียบร้อย ไม่งั้นถึงเวลาถ้าหน้าที่ของภาครัฐไม่ทำมันก็ค้างคากันอยู่อย่างนี้พลังงานก็ไม่มีมากพอที่จะใช้โดยเฉพาะในจังหวัดใต้ในจังหวัดในภาคใต้ นะเพราะฉะนั้นอย่ามาโนว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินมันปิดกันทั่วโลก ที่ปิดมันก็มี ส่วนใหญ่มันปิดในประเทศที่มีเยอะอยู่แล้วและในประเทศที่ปิดไปแล้วก็ยังมีอยู่เยอะเยอะมากกว่าเมืองไทยเยอะ แล้วที่ยังมีเปิดใหม่ก็ยังมีมีอยู่เพียบทั้งในยุโรปและในเอเชีย ของเราเนี่ยไม่ต้องเปิดใหม่ของเราอยู่เฉยๆ ไปอย่างเงี้ยแหละ สบายๆ ใช้พลังงานเยอะขึ้นแต่ผลิตพลังงานใช้น้อยลง พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสักครู่
ยิ่งขับเร็วยิ่งมองไม่เห็นด้านข้าง ลดเร็ว
ตั้งในประเทศไทยเนี่ยคุณมักจะได้ยินบ่อยนะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาว่าผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยบางทีเป็นผู้นำซึ่งเป็นแนวแบบเผด็จการมี ความต้องการที่จะบริหารราชการแผ่นดินแบบที่ใช้กลไกของรัฐสภาเป็นรัฐสภาซึ่งถึงแม้ว่ามาจากการเลือกตั้งแต่ว่ากดปุ่มสั่งได้ เอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกเสียดายเพราะว่ามันทำให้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 คนไทยส่วนใหญ่ที่ติดตามสถานการณ์การเมืองในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งไม่สามารถที่จะมองผ่าน ผ่านวาทกรรมชุดนั้นแล้วเข้าใจการเมืองในประเทศอื่น ที่บางครั้งเนี่ยผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ย ขาด ขาดสปิริตของการบริหารงานแผ่นดินแบบที่มีหัวเสรีหัวก้าวหน้าแบบที่เป็นนักประชาธิปไตย คือปัญหาที่ได้มีการจินตนาการกันว่าเกิดขึ้นในเมืองไทยที่แบบนายกมีเผด็จการรัฐสภาชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากอะไรเงี้ยปัญหาที่ไปดันไปจินตนาการว่าเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นในต่างประเทศจริงไง แล้วยกตัวอย่างที่แบบนั่นที่สุดเนี่ยโดยที่ไม่ต้องพูดถึงรัสเซียหรือวลาดิเมียร์ปูตินในวันนี้เพราะพูดถึงปูตินบ่อยเหลือเกินในรายการนี้ก็คือ Erdogan Erdogan เป็นนายกรัฐมนตรีเข้ามาในที่สุดเนี่ยเขาเขาอยู่ยาวถึงขั้นที่เขาสถาปนาตนเองขึ้นเป็นประธานาธิบดีผ่านการเลือกตั้งก็จริงแต่ว่าในระบบการปกครองในตุรกีเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มีประธานาธิบดีที่ทรงอำนาจ แต่ในวันนี้เขาจะทำประชามติและเป็นประชามติครั้งสำคัญในเดือนเมษายน ที่จะเปลี่ยนระบบการปกครองในประเทศตุรกีจากระบบรัฐสภาซึ่งมีหลายพรรคแล้วก็มีนายกกลายเป็นระบอบประธานาธิบดีซึ่งอาจจะเป็นระบอบพรรคการเมืองพรรคเดียวหรือสองพรรค แล้ว Erdogan ในวันนี้เขาฟาดหัวฟาดหางไปถึงขั้นที่เขาไปกล่าวหาเลยว่าเวลารัฐมนตรีของเขาจะไปหาเสียงในเยอรมันและในเนเธอร์แลนด์เนี่ย พอไปหาเสียงไม่ได้ก็มากล่าวหาเลยว่าโหในในในรัฐบาลเยอรมันนี่ทำตัวเป็นเป็นส่วนหลงเหลือของ พรรคนาซีอะไรเงี้ย คือเล่นวาทกรรมโหดๆแบบที่ไม่แฟร์ต่อผู้นำเยอรมันแล้วก็ผู้นำ ของเนเธอร์แลนด์ซะเลยคือเมอร์เคิลโดนจัดถึงขั้นที่ว่าว่าเมอร์โดน Erdogan บอกว่านี่เป็นส่วนหลงเหลือตกค้างจากยุคนาซีอะไรเงี้ย แน่นอนมันแสดงแสดงถึงความที่ Erdogan นั้นคิดว่าตนเองนั้นใหญ่ขนาดที่สามารถข่มขู่ผู้นำประเทศอื่นได้ ในยุโรปเพียงแค่ไม่พอใจกับข้อตกลงที่ไม่สามารถบรรลุได้กับสหภาพยุโรปเนี่ยต้องฟาดหัวฟาดหางไปที่เมอร์เคิล แล้วไม่ใช่แค่เมอร์เคิลสิ่งที่เขาคำพูดที่เขาได้ใช้กับผู้นำของเนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้ผมคิดว่ามันเลยเถิดเกินไปเพราะว่าเอาจริงๆคุณเป็นเพียงแค่เพียงแค่ประธานาธิบดีของตุรกีคุณไม่ใช่ สุลต่านแห่งยุคที่เป็นอาณาจักรออตโตมัน ล่าสุดเนี่ยเขากล่าวหาถึงขั้นว่าในเนเธอร์แลนด์เนี่ยตอนนี้เนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานและไม่เคารพของรัฐไม่เคารพต่อรัฐตุรกีแล้วก็ทำตัวเป็นนาซี ทั้งๆที่โทษทีฮะคนที่มีประสบการณ์เผชิญหน้ากับภัยคุกคามซึ่งเป็น อาณาจักรของเอดอล์ฟฮิตเลอร์ Third Reich นาซีตอนนั้นก็คือคนเยอรมันแล้วก็คนเนเธอร์แลนด์แหละเขาเจอมามากกว่าที่ Erdogan เคยเจอมาเยอะ นะใช้วาทกรรมอย่างนี้มันสร้างความบาดหมางในในภูมิภาคในยุโรป เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีในบางยุคซึ่งดีกับตุรกีเนี่ยมันสร้างความบาดหมางถึงขั้นที่หลังจากนี้แน่นอนข้อตกลงในเรื่องวีซ่าที่ อี ยู พยายามที่จะทำบรรลุกับตุรกีก็ไม่ไม่น่าจะสามารถทำได้ นะครับไม่น่าเชื่อจริงแค่ประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเปลี่ยนระบบการปกครองในตุรกีเนี่ย ทำให้ในวันนี้เนี่ย Erdogan ต้องแสดงท่าทีแบบเกลียดชังต่อเนเธอร์แลนด์เยอรมันเพื่อหาเสียงให้กับตนเอง รุนแรงขนาดนี้ ถ้าไปดูสื่อฝ่ายค้านในตุรกีที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย เขาก็วิเคราะห์กันเยอะว่านี่เป็นยุคที่ Erdogan กำลังหลงตัวเองเข้าขั้น ไม่เคารพแม้กระทั่ง อธิปไตยเหนืออาณาเขตของประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ประเทศเยอรมัน คุณต้องลองคิดดูนะฮะว่า Erdogan เขาต้องการทำอะไรในรอบนี้เขาต้องการให้รัฐมนตรีของเขาเนี่ยไปหาเสียงกับประชาชนชาวตุรกีในเนเธอร์แลนด์และในเยอรมัน เพื่อให้คนไปโหวตสนับสนุนให้ Erdogan สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ให้ตนเองสามารถเป็นประธานาธิบดีที่ทรงอำนาจได้แล้วก็อยู่ยาว แล้วคุณจะต้องไปหาเสียงในใน ในเยอรมันกับในเนเธอร์แลนด์ไปหาอะไร นะฮะก็รอบนี้ Erdogan ก็เลยเถิดกันมากไม่รู้ว่าในที่สุดเนี่ยขาลงของ Erdogan มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ว่าถึงเวลาที่ Erdogan ลงเมื่อไหร่เนี่ย คงไม่มีผู้นำในสหภาพยุโรปคนไหนเข้ายื่นมือเข้าไปช่วยอย่างแน่นอน พูดถึงผู้นำซึ่งมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าขาด ยังไงดีผมเรียกว่าขาดความชอบธรรมในการปกครองเนี่ย ชนะการเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณมีความชอบธรรมในการปกครองประชาชนเสมอไปถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำมันช่างขัดต่อหลักการสิทธิเสรีภาพของประชาชนเหลือเกิน อันนี้ทั้งหมดนี้ที่พูดมาเนี่ยพูดได้เพราะว่าในประเทศอย่างสหรัฐนะเขาไม่มีปัญหาของการที่ทหารจะออกมายึดอำนาจนะมันเขาไม่ได้มีปัญหานี้ไงเพราะฉะนั้นเวลาผมบอกว่าทรัมป์วันนี้ขาดความชอบธรรมในการปกครองหรือสื่อในอเมริกาสำนักพวกนี้ที่โดนทรัมป์แบนโดนทรัมป์กล่าวว่าทุกวันเวลาเขาบอกว่าทรัมป์ไม่มีความชอบธรรมในการปกครองหรือสิ่งที่เขาขาดคือสิ่งที่เรียกว่า moral authority เนี่ยนะฮะ Daily quote วันนี้ graphic quote ให้ดูของทอมฟรีแมนคอลัมนิสต์ชื่อดังของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์เขาบอกว่าอำนาจอย่างเป็นทางการในการบริหารประเทศมี แต่ว่า no moral authority คำนี้ถูกใช้โดยพร่ำเพรื่อในสื่อไทยเพื่อที่จะทำลายนักการเมืองซึ่งมาจากการเลือกตั้งซึ่งส่วนใหญ่แล้วมี moral และ formal authority ในสหรัฐในวันนี้สิ่งที่ทรัมป์ทำในการละเมิดสิทธิมนุษยชนในการปูทางไปสู่การละเมิดสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน สิ่งที่ทรัมป์ทำมันทำให้ทอมฟรีแมนซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังเหนือทำเขาพยายามจะบอกว่า all of this lying เนี่ยการโกหกรายวันแบบที่ทรัมป์ทำอยู่เนี่ยมันจะในที่สุดสร้างปัญหาให้กับโดนัลด์ทรัมป์มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเฉพาะในสังคมไทยที่เราผูกขาด ประโยคนี้ที่บอกว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยบางทีไม่มีความชอบธรรมในการปกครองเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยในประเทศอื่นซึ่งมีปัญหาจริงเวลาผู้นำมาจากการเลือกตั้งทำในสิ่งที่มันมันมันรับกันไม่ได้แล้วเนี่ยซึ่งซึ่งทรัมป์ทำในสิ่งที่ตอนนี้มาถึงจุดที่แบบทั้งโกหกรายวัน ทั้งปิดบังข้อมูลทั้งสร้างเรื่องออกมาในแต่ละครั้งแบบที่ไม่เข้าใจว่าเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไงสิ่งที่ทรัมป์ทำมันทำให้สื่อในสหรัฐเนี่ยเลือกที่จะยอมที่จะ เริ่มที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดในวันนี้ว่ามันจะจบลงด้วยการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่ง แล้วที่ที่มีการพูดกันเยอะก็คือประโยคนี้แหละมี formal authority นะฮะมีมีอำนาจทางกฎหมายที่เป็นประธานาธิบดี แต่ว่า moral authority ความชอบธรรม ทางด้าน จริยธรรมเนี่ยไม่อยากจะใช้คำนี้แต่ว่าในอเมริกาในวันนี้ต้องใช้คำนี้จริงๆเพราะว่าคุณหาคำอื่นมาอธิบายความชอบธรรมทางจริยธรรมเนี่ย moral authority เนี่ยทรัมป์ไม่มี โดยเฉพาะจากพฤติกรรมของตัวเขาเอง มันจะจบยังไงไม่มีใครรู้ แต่ว่ามาถึงขั้นที่ในยุคนี้ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยให้สัมภาษณ์ พิเศษนะครับ ที เอ็ม แซด ฮะ ที เอ็ม แซด รายงานข่าว ที เอ็ม ซี รายงานเกี่ยวกับเซเลบเกี่ยวกับดาราว่าควงใครเป็นแฟนนะออกไปเที่ยวไหนบ้าง ที เอ็ม แซด เนี่ยเป็นเว็บโปรดของคนที่ติดตามวงการบันเทิงในสหรัฐทรัมป์ให้ ผู้บริหารของ ที เอ็ม แซด เข้าไปสัมภาษณ์เตรียมที่จะให้สัมภาษณ์พิเศษจากทำเนียบขาวนะครับคนไหนที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสดูเว็บไซต์ ที เอ็ม แซด เวลาคุณเข้าไปคุณจะเห็นข่าวเกี่ยวกับเซเลบก็ตอนนี้ทรัมป์เตรียมเตรียมให้สัมภาษณ์พิเศษ กับ ที เอ็ม แซด นะครับก็ มันไม่ค่อยเจริญหูเจริญตาเวลาคุณเห็นประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งเป็นบุคคลที่ปกติแล้วได้รับการเคารพและ เป็นตำแหน่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะต้องมา เลือกที่เลือกสื่ออย่าง ที เอ็ม แซด แต่ว่าปฏิเสธสื่อปกติที่เหลือเกือบทั้งหมด พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีหลายประเด็นครับ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
ทำความรู้จักแอนดรูว์โคโมกับมาริโอโคโมนะครับตระกูลนี้เป็นตระกูลการเมืองใหญ่ในมลรัฐนิวยอร์กนะครับ แอนดรูว์กับมาริโอคือมาริโอคือคนที่เป็นพ่อนะครับมาริโอเนี่ยที่ที่ใส่แว่นนะฮะแล้วก็เคยเป็น รองผู้ว่าการนะครับรัฐนิวยอร์กในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งเก้าแปดสอง หลังจากนั้นลงสมัครเป็นผู้ว่าการรัฐแล้วก็เป็นผู้ว่าการรัฐเป็นเวลาถึง สิบเอ็ด ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ คนที่อยู่ในตระกูลเป็นทายาททางการเมืองของมาริโอก็คือแอนดรูแอนดรูเนี่ยปัจจุบันเป็นผู้ว่านิวยอร์กแล้วก็ดัง แล้วถือว่าเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีมาหลายสมัยแล้วแต่ว่าตัวเขาเองยังเลือกที่จะไม่ลงสมัคร บางทีไม่อยากจะชนกับคลินตันแต่รอบหน้าในปี สองพันยี่สิบ หรือในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ถ้าเกิดพอลไรอันลงในฝั่ง Republican หรือทรัมป์ลงเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคุณอาจจะเห็นคนชื่อนี้นะครับแอนดรูโคโม ก็มีการรายงานว่าเขาเตรียมที่จะวางแผนลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีรัฐในปี สองพันยี่สิบ ให้ผมเดาจริงๆเขาน่าจะลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ฮือฮากันเพราะว่าคนตอนนี้รอดูทายาทการเมืองของพรรคเดโมแครตในยุคนี้ว่าจะมีใครอื่นนอกเหนือจากเบอร์นีแซนเดอร์ และอลิซาเบธวอร์เรนเพราะว่าแซนเดอร์แล้วก็วอร์เรนอายุมากเหลือเกินแต่ว่าโคโมนี่ยังดูยังหนุ่มอยู่นะฮะ พูดถึงการเมืองนะครับจากยุคเมื่อก่อนยุคของมาริโอโคโมพ่อของแอนดรูโคโมนั้น ก็มีตระกูลบุชตระกูลบุชนี่ก็อยู่ยาวจากอดีตจนถึงจนถึงปัจจุบันนะครับไหนๆพูดถึง อำนาจของประธานาธิบดีวันนี้ผมไปที่ Daily Quote ของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช Power can be very addictive. อำนาจเป็นสิ่งที่เสพติดได้ It can be corrosive. corrosive แปลยังไงดี corrosive คือมัน มันยิ่งใช้มากมันยิ่งพังอ่ะ It's important for the media มันสำคัญที่สื่อจะต้องตรวจสอบแล้วก็เรียกว่า call to account people who abuse their power สื่อจะต้องตรวจสอบ คนที่ลุแก่อำนาจ เพราะว่าการใช้อำนาจมันใช้มากแล้วมันพัง แล้วก็ใช้มากแล้วมันเสพติด มันมาถึงยุคที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันโดนัลด์ทรัมป์คนที่ สี่สิบห้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมาประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง และอยู่ในตำแหน่งมา หนึ่ง เดือนครึ่งเนี่ยมันทำให้คนคิดถึงอดีตประธานาธิบดี ไม่ใช่คิดถึงบารักโอบามา เพราะว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ระหว่าง มารยาททางการทูตและมารยาทที่มีต่อสาธารณชนและสื่อ และมารยาทในการใช้คำพูด ของคนที่ ยังไงดี ผมเอาแบบเอาว่าแบบคนไทยคือเลี้ยงดูมาดีแล้วก็มีการศึกษาเนี่ยแบบบารักโอบามาเนี่ย กับคนอย่างทรัมป์ จนถึงงั้นคนในวันนี้เนี่ยเอาต้องเอาทรัมป์ไปเทียบกับอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชและสื่อกระแสหลักในอเมริกาก็โหยหาหาคนอย่างจอร์จ ดับเบิลยู บุชตอนนี้ เพราะว่าต่อให้คุณชอบหรือไม่ชอบบุชยังไง เอาจริงๆเขาก็ยังมีมารยาททางสังคม สูงกว่าคนอย่างทรัมป์ นะฮะแล้วแล้วเขาออกมาย้ำเลยว่าสื่อมันมีมันมีบทบาทสำคัญ เขาไม่เอาด้วยกับแนวคิดที่ว่าสื่อเป็นปัญหาของประเทศ เขาไม่เอาด้วยกับแนวคิดของโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมากล่าวหาเลยว่าสื่อกระแสหลักคือศัตรู ของคนอเมริกัน นี่คือวิธีการจัดการกับปัญหาที่สื่อนั้นวิจารณ์ทรัมป์ทุกวันทรัมป์ก็เลยเล่นมุมนี้กับบุชซึ่งบุชไม่เคยทำอย่างนี้ อย่างน้อยในยุคของบุชไม่ว่าเขาจะโดนกล่าวหาเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งรวมไปถึงการทารุณกรรมนักโทษใน เรือนจำที่อยู่ในอ่าวกวนทานาโม ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงเยอะทั้งนั้นเนี่ยถึงเวลาหน่วยงานของรัฐเขาก็ชี้แจง เขาชี้แจง แต่ว่าเขาไม่มีการชี้หน้าด่าสื่อว่าสื่อเป็นศัตรูของประชาชนชาวอเมริกัน วิธีการทำงานของยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่แค่ประกาศศึกกับสื่อมวลชนเอง แต่ประกาศศึกกับหน่วยงานของรัฐเอง แล้วก็ไปกล่าวหาว่าหน่วยงานของรัฐ ไล่มาตั้งแต่ ซี ไอ เอ จนถึง เอ็น เอส เอ จนถึง เอฟ บี ไอ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐพันลึก ที่มีไว้ทำลายนักเลือกตั้ง วาทกรรมในวันนี้ในอเมริกาเนี่ยมันเป็นกลิ่นอายเดียวกันกับวาทกรรมการเมืองของประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งอันนี้มันน่าเศร้า และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ